272 เครื่อง1,200แมนนวลงองูพอพาน 2533 นครราชสีมาสีขาวค่ะ ใช้งานมาแล้ว 100,000 กว่ากิโลสำหรับคันนี้เชิญเลยนะคะ ตัวรถกระจกไฟฟ้าเชิญค่ะ
19 นะคะ ดูต่อกันเป็นสายมาด้านที่2ค่ะ ปี2 2คือยัง1,200รถแมนนวลแมนนวลสีขาวคันนี้นะคะคุณลูกค้าวิ่งมาที่แสนนิดๆนะตรวจสอบกันได้เลยรถเก๋งคันนี้นะคะ เข้ามาแล้วคันนี้ก็อเมล่าราคาลำดับที่ 19 นะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคาประมูลคันนี้ค่ะ 52,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
ให้ราคามาก่อนได้เลย
เปิดราคามาได้
เปิดได้กดรับมาหนึ่งท่านออนไลน์ขอบคุณมากเลยค่ะ
หนึ่งท่าน
ราคานี้นะคะ54,000ราคาเป็นละ54,000ราคาซื้อต่อให้ราคาได้6,000ราคาเป็นแล้วนะ56 56ไปต่อไหม56,000ราคา56,000มารับหนึ่ง
นับหนึ่ง
56,000รับสอง
สอง
56,000บาทออนไลน์8,000ราคาเป็นราคา60,000 บาทแล้วค่ะ60,000 บาท6บาทนับหนึ่ง60,000 บาทนับสอง62ราคาเป็นราคา62,000นับหนึ่ง 62,000รับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
62,000ออนไลน์หมายเลข30126 62,000 บาท นับ4,000ราคาเป็นราคา64ราคาออนไลน์ค่ะซื้อต่อให้ราคาได้เลยนะ64,000นับหนึ่ง 64,000รับสอง
นับหนึ่ง สอง
64,000 6,000ราคาเป็นราคา66,000มานับหนึ่ง
นับหนึ่ง
66,000มาสอง
สอง
66,000 30126 8,000ราคาเป็นราคา68,000บาทนับหนึ่ง 68,000สอง
นับหนึ่ง สอง
ไม้ไม้70,000 บาทขอบคุณค่ะ7 บาท7 บาทนับหนึ่ง 7 บาทนับสอง
นับหนึ่ง สอง
70,000 30126 70,000 บาท2,000ราคาเป็นราคา72,000นับหนึ่ง 72,000สอง
นับหนึ่งนับสอง
72,000 74แล้วค่ะ74,000
นับสอง
74ออนไลน์หมายเลข30126 74,000 บาท นับ 6,000 ไปต่อเลยนะคะซื้อต่อก่อนมาได้นะ76,000ราคา76,000มานับหนึ่ง
นับหนึ่ง
76,000สอง
นับสอง
8,000ขอบคุณมาก78ราคาตอนนี้78,000มานับหนึ่ง
นับหนึ่ง
78,000สอง
นับสอง
78,000 บาทนะคะ30126 78,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 78,000 ออนไลน์หมายเลข 30126 ค่ะ 30126 ประมูลได้ 78,000 บาทออนไลน์ขอบคุณค่ะ ถัดมา